สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ผมกลับญี่ปุ่นแล้วนะครับ เสียใจมากๆเลย ใจของผมยังอยู่ที่เมืองไทยนะครับ อยากจะไปอีกครั้งแน่ๆครับ มาเมืองไทยตอนแรก ผมอายุยี่สิบปี ประมาณสิบสองปีที่แล้วนะครับ ผมอยู่ที่วัด จังหวัดฉะเชิงเทรา ริมแม่น้ำบางปะกงนะครับ ตอนเช้า ผมไปบิณฑบาตทุกวัน เป็นเด็กวัด ไปบิณฑบาตเสร็จแล้วก็ไปซ้อมมวยนะครับ ในระหว่างอยู่ที่เมืองไทย ผมสบายใจมาก เพราะว่าอาหารอร่อย ผมชอบกิน ปลาหนึ่งมะนาว ข้าวผัดปูและ ต้มข่าไก่นะครับ อร่อยทุกอย่าง แล้วคนใจดีมาก ผมมีความสุขด้วยนะครับ ในไม่ช้า ผมอยากจะตอบแทนคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ。